สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่สวนสัตว์สงขลานะครับ พอดี นอนทั้งวันเลยนะวันนี้ เราก็จะพัง
ยังไม่หายเจ็บปวดขาหรือว่าเจ็บมาแต่ก่อน
เราจะนำเชือกนี้นะครับไป
ปุ๊กลุกข้าวก่อนแล้ว
ชื่ออะไรนะปุ๊กลุก
คือปุ๊กลุก
พังปุ๊กลุกนะครับ
มันขึ้นไอ้จิมแหละแต่ก่อนตั้งแต่อยู่นู้น ไอ้จิม
คู่กับจิมตอนอ
แต่ก่อนมันอยู่จากเขาดินมันอยู่คู่กับไอ้จิมแหละแค่ไอ้จิมไปดูข้าวก่อน
ยู่ดุสิตนะ
จ้า ห้า โอ้ยเสียงเบาแท้
อายุเท่าไหร่แล้วนี่
น่าจะ40เท่าไหร่นี่
40 กว่าแล้วนะครับผม
ตามตัวรูปพรรณเขานะเราก็ไม่รู้ได้
ครับผม
ไปเร็วมันพี่สวยอย่าขึ้นมาแล้วมันกลัวตัวนู้นพอตัวนู้นมันจะหอบหญ้าหนีเลย
ตัวไหนหาง
ไอ้เทาไอ้หางไอ้
หูขาดนะ
หูขาดนั่นแหละ
เนาะ
อันนั้นก็เรียกอะไรนะ ประวัติไม่ใช่ย่อยเด้นะ
พังปุ๊ก เนาะ
นั่นแหละ
พังปุ๊กลุกนี่ก็จะไป
เดี๋ยวแม่เดียวเดียวแม่
อยู่เป็นสาวขอนแก่นนะครับจากสาวใต้ไปเป็นสาวขอนแก่น
เขาดึง
แต่ก่อนก็อยู่สวนสัตว์ดุสิตกับพังจิมนะครับ
เอาคันนี้ไปมันก็ต้องไปเอารถเที่ยวเดียวคันหนึ่งนะ
พังจิมที่เคยไปอยู่สุรินทร์นะครับผม ครับผม
สามคน ลงไปมันจะเป็นเซเว่นตลาดสดถนนใหญ่เลยแหละตอนเย็นมีกับข้าวอะไรเยอะ
แล้วมัน เขาเรียกว่าอะไร ไอ้เข้าออกลำบากไหมตรงหน้า
ไม่ลำบากมันจะเป็นถนนตัดข้ามไปนู้นด้วยไง
ไม่นี่ไหมไอ้
เราไปทางนี้ตลาดบ้านเราอยู่ฝั่งนี้ถ้าไปทางนู้นมันไปโลตัส
หน้า สวนสัตว์อะ
เฮ้ยที่มาเมื่อคืนแต่เมื่อคืนจำไม่ได้เลยนะ
น่าจำได้อยู่แต่ว่า ยามเขาจะว่าอะไรไหม
ไม่ว่ายามตรงนี้ว่าตอนนี้ก็ว่าตั้งแต่3 ทุ่มนู่นแหละแต่ว่าเขาปล่อยให้รถวิ่งอยู่
ไอตัวหูขาดนี่ ทำคนหรือทำช้าง
ไหน
นี่
ทำทั้งคนทำทั้งช้าง
<laughs> ชื่ออะไรบ้างนี่ คุณยายตกมันบ่ ยายนี่ตกมันบ่
ตกปล่อยคุณยายไม่รู้อะไรนักหนา
<laughs> คุณยายชื่ออะไร คุณยายตกมัน คุณยายน้ำมันไหลทำนี่ นะมีน้ำมันไหลออกตรงขมับนะครับ ยายน้ำมันไหล ก็อยู่ด้วยกัน3 เชือกนะครับผม3 เชือก แต่ว่าจะเอาไปสวนสัตว์ขอนแก่นเชือกหนึ่งก็คือพังปุ๊กลุก
เก็บทางเก็บมาก่อน
ก็คนเลี้ยงที่นี่ก็เป็นคนสุรินทร์นะครับ
เดี๋ยวไป โอ้ไปแล้ว
นี่พังปุ๊กลุก
ไปแล้วพี่สวยมาเร็วเร็วเร็วหอบไปเลย ไป นี่อันนี้พอเปิดประตูนั้นหอบหนีเลย เพื่อนก็ไม่มีที่บังแดดบังลมด้วยเลย
จะกลัวพังปุ๊กลุก
ไปเร็วไปเลยกินนะ
เออ ปุ๊กลุกกลัวเพื่อน
ตัวพี่สวยหอบเร็ว ไปเลยไปเลย
กินสบายนะยาอ่อนกล้วยผลไม้
มันค่อยกินนี่ เดี๋ยวว่าจะพาไปขายกล้วยที่นู่นไม่ได้กินแล้วข้ากินแบบนี้ไปเร็วหอบไป ไป เอาปิดประตูหน่อยไม่ไว้ใจไอ้ตัวนั้นแต่เด็กแขกใหม่แล้วยิ่ง
แล้วมันจะอันนี้รั้วด้วยบ่มันจะข้ามรั้วมาด้วยบ่
มันคือไม่ไว้ใจมันนะ เหมือนเห็นหมอมาใส่ชุดเขียวเอาแล้ว ชนเสาใส่เราแล้ว ถ้าว่ามีหมอมาทำแผลมาทำอะไรแล้ว
นะตอนชอบ ต้อนรับ
นั่นแหละพวกหมออะไรที่ รู้จักนั้นมันคนสุรินทร์ที่มันอยู่โครงที่มันอยู่โรงพยาบาลนั้น
มันในเมืองบ่
มันไม่ใช่โรงพยาบาลทางนี้นะ มันมาตรวจ ชิปฝังไมโครชิปที่นี่บ่อยพูดเขมรพอมานี่เล่าเตือนมันถูกใจมันเลย
พี่สยามบ่
เชื่ออะไรนี่มันก็มาทุกรอบปีมันจะมาครั้งหนึ่งที่เขาตรวจช้างมาทุกโครงทุกอะไรนั้น
หมอ พี่สยามหรือหมอสัญญาตัวเล็กไหม
นี่ ผู้ชายชื่ออะไรวะจำชื่อมันไม่ได้มันพอมันมานี่
ถ้าชอบกินเหล้าก็หมอ
ไม่ผู้ชายนะ
พี่สัญญา
ถ้ามันมานี่โอ้จะมีเราเถื่อนนี่มันอยากมานอนอยู่นี่แหละ เพราะว่าวันหนึ่งต้องไปหลายๆปางใช่ไหมไปถึงปัตตานีอะไรนู่นแหละ
ครับ ครับผมนี่ก็รอดู
ไม่มีกล้วยไม่โยนกล้วยให้ปุ๊กสักมีไหมในนั้นในตะกร้านั้นเอามาสักตะกร้า
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
ตะกร้านั้นไม่มีเหรอ
ไม่มี
เหรอ ไปแล้วไม่เป็นไรไปอยู่นู่นแล้ว
หนีไปอยู่นู่นนะครับพี่
ไม่เย็น
จะมาก็หนีไปอยู่ตรงนู้นโอ้กล้องไม่โฟกัสอีก วันนี้ก็นอนแบบ เหมือนไม่เคยได้นอนเลยนะผม ปุ๊กลุก ปุ๊กลุก สองเชือกก็อยู่นู่น ก็ ผมอยู่นอกกรงครับ ก็ธรรมดานะช้างบางทีมันก็มีพิษภัยบ้างครับเราก็ต้องป้องกัน ช้างสวนสัตว์ก็สบายนะไม่ต้องทำอะไรนะวันวันหนึ่ง ยืนกินเดินไปเดินมา มาแล้ว สาวสอง หนึ่งสาวกับอีกหนึ่งยายนะผม มันจะมาหาเราเนี่ยดูไปเนี่ย ดูมาดูพุ่งมาเลยครับ อ้วนมากเลยเชือกนี้ นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ